ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1350 ตอน ทายาทพลังปาฏิหาริย์สายหลวงปู่สวง ตอนที่ 3 เรื่องราวของอาจารย์เมธจากสองคลิปที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าอาจารย์เมธเป็นทายาทธรรมอีกคนหนึ่งที่มีสิ่งของที่เป็นของหลวงปู่จริงหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น เส้นเกศา ฟัน มีดที่หลวงปู่ใช้สำหรับเหลาไม้ทำว่าว และย่ามโดเรมอน ที่หลวงปู่ให้นำติดตัวเวลาเดินทางไปไหนมาไหนอยู่เป็นประจำ เป็นย่ามที่มหัศจรรย์มาก เพราะยามใดที่หลวงปู่ต้องการอะไรสักอย่าง อย่างเช่นเงิน แค่หลวงปู่ล้วงลงไปในย่าม เงินก็ติดมือหลวงปู่ออกมาเป็นปึก ทั้งที่ก่อนหน้านั้นในย่ามไม่มีอะไรเลย คนที่สะพายย่ามให้หลวงปู่ ยังยืนยันว่าก่อนหน้านี้ ย่ามยังเบาหวิว แล้วเงินในย่ามมาจากไหน ทำไมหลวงปู่เอามือล้วงลงไปในย่ามถึงได้มีสิ่งของติดมือหลวงปู่ออกมาจากย่ามทุกครั้งเสมอ นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ และตอนนี้ย่ามใบนั้นก็ได้มาอยู่กับอาจารย์เมธทายาทธรรมของหลวงปู่สวง จากเรื่องราวของสองคลิปที่ผ่านมาเป็นเพียงเรื่องราวแค่บางส่วน เรามารับฟังเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง และการกลับมาอีกครั้งของเหรียญหลวงปู่สวง500 พรรษาประจำวัดทั่วจักรวาลกันต่อเลยครับ
ผมก็เก็บไว้ ก็หลังๆก็มีคนมาถามหาอยู่แต่ น้อยครับคนที่รู้ที่มาถามหา คนที่รู้ก็คือได้ยินเล่า ยินเขาเล่าแต่ไม่ได้เห็นกระตาหรอกเห็นกระตาก็ไม่กี่คน มีแม่สำริดแม่สำริดท่าน อยู่อำเภอกุขัน
แม่สำริด
ครับแม่สำริดนี่ท่านไปก่อนท่านบวชชี อยู่ที่วัดบ้านสน ท่านจะรักษาพวกคนป่วย รักษาคนป่วยคน ที่โดนพวกคุณไสยพวกมนต์ดำเนี่ยครับปัจจุบันท่านก็พักแล้ว ท่านอายุมากแล้ว
ได้ข่าวว่าอาจารย์แก้วนี่ต่อกระดูกด้วยใช่ไหม
ครับต่
อกระดูกอ่ะถ้าหากว่าเส้นเอ็นมันพลิกเพิกอะไรอย่างเงี้ย
เส้นเอ็นพลิกเพิกก็จะจับเส้นครับ
จับเส้นพอได้ไหมพอได้ไหม
จะมี แฟน
ฮะ
คืออาจารย์ดานี่ท่านจะจับ
หมอแฟนเป็นคนจับ
ครับ เก่งเรื่องเส้นก็ลูกหลานอยู่ที่สระแก้ว ป่วยติดเตียงมา 4-5 เดือน
อืม
ปัจจุบันนี่ทำงานได้เดินได้ก็อาจารย์
อื ม
ดาวันท่านรักษา
อืม
มีหลายคนครับที่รักษาที่สระแก้ว
เออ คุณวราพันธ์นะฮะซึ่งแขนแกเคล็ดมาหลายวันแล้วเส้นเอ็นยึดตอนเช้าตื่นมาปุ๊บมันจะปวดมาก
ครับ
มีหลายๆคนที่พูดว่าไปโดนไปหกล้มไง ไปหกล้มอ่ะแล้วก็
ครับ
เหมือนกับโดนอะไรไม่รู้อ่ะ
อืมครับ
เพราะตรงนั้นที่ตรงนั้นมันมีอะไรสักอย่างอะไรไม่รู้ พระอาจารย์แก้วพอรู้ไหม
มีพวก ไอ้ที่เขาขอส่วนบุญนะครับ
นะ
เป็นพวกที่มันคือพวก วิญญาณที่
ลมเพลลมพัด
ลมเพลลมพัดนะง่ายๆ
แล้วเราจะทำยังไง
ก็เดี๋ยวเป่าเป่าแล้วก็วันไหนว่างเราก็ไปทำบุญให้เขา ไปก็ทำบุญก็กรวดน้ำก็ บอกด้วยว่า คือเราไปเจอตรงนั้นตรงนั้นมาขอบุญน่ะ บุญที่เราได้ทำในวันนี้ขอให้ไปถึงเขา แบ่งไว้ให้เขา อย่าให้ไปหมดนะ <laughs> เก็บไว้เอง
อืม
ส่วนหนึ่งก็แบ่งให้เขา
อืม
ก็จริงๆแล้วอย่า อาจารย์ดาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย ก็คือ ไม่ได้รู้จักกัน
อืม
ผมก็ตั้งใจจะเข้าป่าเข้าถ้ำ
อืม
ทีนี้น่ะหลวงปู่บอกว่าไปไม่ได้ ยังมีคู่ที่จะต้องช่วยกัน
อืม
ก็เลยออกมาก็มาเจอ
เนอะ
เขาก็บอกว่าเขาก็จะไปเหมือนกันเขาบวชมา6 พรรษา
เหรอ
ครับ แล้วก็เก่ง คือเราเขาก็เก่งอีกอย่างหนึ่งผมก็
อืม
ขอหลวงปู่หลวงปู่ก็ให้อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
ก็จะอาจารย์ดาก็จะ รักษาทางเส้น
อืม
เกี่ยวกับกระดูกทับเส้น เส้นพลิกเนี่ย หลวงปู่บอกว่า
อืม
อย่าเห็นแก่ตัว
อ่า
เรามีคู่ที่จะต้อง ช่วยกันบอกว่า
อืม
ก็เลยได้มาเจอกัน
อืม
ก็ต่างคนต่างเคร่งในกันแต่ก่อนจะเข้าป่าอย่างเดียว ก็หลวงปู่บอก ไปไม่ได้ อย่าเห็นแก่ตัว
อืม
ผมก็มา สะดุดผมก็มานั่งคิดว่า ใช่ เหมือนกับหลวงปู่ท่านมาคอยดึงลูกหลาน
ได้ยินเสียงเนื้อตัวเองไหม
ท่านก็สอนให้ลูกหลานที่มาได้แล้วไปช่วยดึงคนเข้ามาคนที่กำลังคิดผิด ให้เปลี่ยนความคิด ผมได้บารมีหลวงปู่ช่วยตอนที่เป็นทหารไม่งั้นผมเจอระเบิดตายไปแล้ว
อืม
จะเห็นก่อนจะรู้ก่อน มาอยู่บ้านก็ดื้อ จนหลวงปู่ลงโทษ ขาเดี้ยงไป
เหรอ
<laughs> ก่อนที่จะคือผมไม่ปฏิบัติผมก็ลาออกจากทหารพราน
อืม
ผมก็มาสอบติด ช่างไฟฟ้าเครื่องมือแพทย์ที่โรงพยาบาลประสาท ผมก็ปฏิบัติมั่งไม่ปฏิบัติมั่ง
อืม
กินเหล้า <laughs> พอทีนี้
<laughs>
กลางคืน ฝันว่า เมื่อไรจะปฏิบัติถึงเวลาแล้ว อย่าดื้อ
อืม
ถ้าดื้อเดี๋ยวจะลงโทษ
อืม
พอก็ ไปละพออีกวันหนึ่งก็ฝันอีก ฝันว่าเขามาเอาผม เป็น ผีที่อยู่ในเทือกเขาบรรทัดอ่ะ
อืม
ที่ผมไปอยู่เขามาเอาเขาอยากให้ผมไปอยู่ด้วย ผมก็สู้เขา สู้ทีนี้ผมแพ้เขามาเยอะมาก
โอ้
ผมก็บอกว่าไม่ต้องมาโดนตัวผมผมยอมแพ้แล้ว ผมขอไปลาพ่อลาแม่ก่อนในฝัน
อืม
ที่จริงเนี่ยผมไม่ได้ไปลาพ่อลาแม่หรอก ผมให้ไม่ให้เขามาโดนตัวผมแล้วผม
อืม
ตั้งจิตแล้วผมท่องคาถา
อืม
ผมท่องคาถามหาธาตุ ผมท่องได้ ครึ่งหนึ่งเขาก็มาใกล้ตัวผมผมบอกยอมแล้วไม่ต้องมาแตะตัวผม เขาก็พาผมเดินลงไป ได้ประมาณครึ่งหนึ่งหลวงปู่ออกมาจากถ้ำ หลวงปู่บอกว่า พวกเองพวกมึงจะเอามันไปไหน มันเป็นลูกหลานกู ถ้ามันผิดเดี๋ยวกูจะลงโทษมันเองพวกมึงไม่มีสิทธิ์เอามันไป ไอ้ร่างดำๆเงาดำๆก็หายหมด หลวงปู่ก็เรียกผมไปหลวงปู่เอา ไอ้ ปูนแดง เอามาทาที่หน้าผากผม พอทาปุ๊บจะเห็นหัวกะโหลกอยู่บนหัวผม หลวงปู่ถามว่ามึงมาจากไหนบอกมาจากเขาบรรทัด จะมาเอาผมไปอยู่ด้วย หลวงปู่บอกไม่ได้มันเป็นลูกหลานกู มันเป็นลูกกูมึงเอาไปไม่ได้มันผิดเดี๋ยวกูจะลงโทษมันเอง
อืม
หลวงปู่ก็เป่า เป่าทีนี้ไอ้หัวกะโหลกอยู่ในหัวผมในผ้าผมมันหาย แตกไปหลวงปู่ก็บอกว่า กลับบ้านไปรีบๆมันจะเช้าแล้ว เร็วๆกลับบ้านรีบๆมันจะเช้าแล้ว ผมก็กลับบ้านมาก็ตื่นพอดีตื่นมาเช้าพอดีเลย
อืม
ถ้าไม่มาเข้าร่างไม่ทัน <laughs> มันเหมือนเราตายไปแล้ว
อืม
จากนั้น3 เดือน ผมโดนรถชน ก็เลยมาคิดได้ว่า มันผิดกูจะลงโทษมันเอง
อืม
<laughs> ขาก็เลยเดี้ยงไปข้างหนึ่งถ้าเราเป็นเยอะ จะเจ็บหน่อยนะ บางทีเส้นมันเป็นก้อนไงต้องรีดเส้นครับ
เหรอ
ครับ นวดการนวดของ อาจารย์ดาเนี่ย คือนวดตั้งแต่ หัวยันปลายเท้า
อืม
คนที่เส้น คด กระดูกทับเส้นเนี่ย จะค่อยๆรีดค่อยๆรีดใช้เวลาครับ
ต้องใช้เวลาด้วย
อืม
เป็นการนวดรักษา ก็ได้บารมีหลวงปู่
อืม
ก็เวลาหนูนวด
ครูบาอาจารย์ในโลกทิพย์ได้บารมีหลวงปู่มา
หนูไม่นวดหนูก็ไม่ได้ไปเรียนไหนนะ
เหรอ
จ้ะ
ไม่ได้เรียน
ไม่เรียน มาได้ก็จับฟาดเอาฟาดเอาเลย
ผมถอดถอนเพราะไม่ได้เรียนหลวงปู่มาบอก
เหรอ
ต้องสวดอย่างนั้นต้องสวดอย่างนั้น บทสวดที่หลวงปู่มาบอกให้สวด้
ลมมากเลยหนูเอ ย
ล้วนดึงมาจากพุทธคุณทั้งนั้น มันผมจะสวดภาษาเขมรมันจะ ภาษาเขมรจะยาวอยู่ เตียนเตียนเตียนก็คือทานเตียนเตียนบรมัย
อืม
บิดมา
เตียนนะอุบรมัยเตียนปรมัตถบรมัย
เดี๋ยว
เมตไตรกรุณามุทิตาอุเบกขากุศลเตือมเมียสามาสัมพุทโธ
เอานี่ลงไปวางข้างล่างสิ
อธินภิกเวไดเมโยจนกอสเยมุนิมเรียจนนอมโหสโตปุรีเตียนโตจันเทกุมาโร
ตายบ้าบาดนี้
นิรทูรูวิทูรูวิสันตโรโพธิทัตถาตุจิเจียเตกันตรังตรายไตเตโยสทัตถาไตรโรกวิทู
โล่งไหมน่าจะโล่งนะ หายางมัดผมหน่อยสิ
ทานบารมีจะ
อ๋อคล้ายๆกับอิติปิโสเหมือนกันเลย
พี่มียางไหม
คล้ายๆครับ
ไหน
ต่อกระดูกเนี่ย ตอนแรกก็
หายใจก็ไป
ผมไม่เป็นนะก็ ตอนนี้มนต์ให้สวด
ขอหายใจก่อน
ผมก็ปูสวดยังไง หลวงปู่บอกว่า
เอา ตะแคง ตะแคง
พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจ
อืม
นั่นแหละ
ฉามิ
ขอเคล็ดขยับมา
สวดครั้งแรกผมสวดอันนี้แหละหลวงปู่บอกให้สวดอัน
อืม
เคล็ดนั่นแหละ
นี้แหละ พอครั้งที่สองท่านให้สวดอีกอย่างหนึ่ง แต่ละครั้งนี่
ไม่เหมือน
บทสวดไม่เหมือนกัน
โดนไหมโดนไปถึง
อืม
ครับ
คอไหม
แต่ประมาณ2 อาทิตย์มั่งเดินได้
หนาวหนาวเลยร้อนเลยฮะ
แฟนผมเนี่ยโอ้โหร้องจ้าก
เหรอ
หาย
ถ้าเป็นหนักก็บ่อยๆ
โอ้
3-4 ครั้งก็หาย
ต้องมีซ้ำอีกเหรอ
ครับซ้ำถ้าเป็นหนัก
ไข้ขึ้นหนึ่งอย่างเงี้ย
ที่หนูรักษาหมอนรองกระดูกกันแบบยกหามหัวหามท้ายมัน1 ปีเต็ม
เหรอ
นวด
หนึ่งปีเลยเหรอ
จ้ะ
อันนั้นป่วยติดเตียงเลยครับ
ตักข้าวกินเองไม่ได้นะ
หนูยังไม่ติดเตียงใจเย็นๆ
3 เดือน 3 เดือนแรกก็เดินได้แต่ก็ยังเดินไม่ถนัด
อืม
พอหลังๆมาก็ ทำงานได้ปลูกพงปลูกผักได้
ดูตามอาการนี่ นั่งไม่ได้ชูคออย่างเดียวเหมือนงู
พอ
เขาไม่เคยนวดอย่างนี้ไง
ผมต่อกระดูกหายเขาเดินได้เขาก็ถามผมก็บอกว่าผมสวดอันนี้แหละ เขาไม่เชื่อ
ก็จริงๆ ก็ผม
ลั่นหมดเลย
มาบอกพี่ แฟนพี่อู๋เนี่ยให้สวดบารมี30 ทัศนะสวดไปเถอะ เขาบอกอิติปิโสบารมี 30 ทัศเนี่ย
ครับ เสริมมันเสริมเต็ม
เห็น
โดนเลย
ก็จะเป็น สัญญาที่เขา ต้องตามช่วยเหลือ
จบ
ถ้าเป็นเจ็บที่ขารู้สึกเย็นเย็นเสียวๆของไม่ดีแล้ว
นะ
ครับถ้ามันขึ้นมาแบบเย็นๆที่ขา
เกิด
ถ้ามาจากข้างบน
เกิด
ไม่เป็นไร
นวด
บางทีคนนะทำบุญมาเยอะทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เราไม่ได้รู้เลยว่า อดีตที่ผ่านมาอดีตชาติที่ผ่านมาเราสร้างบาปแค่ไหน บางทีทำบุญจนทำไมไม่ได้บุญ
พูดเราพูดไป
บางทีก็โทษอย่างนี้นะ
มันเหมือนอย่างแบบพูดลอยบางคนเชื่อก็เชื่อบางคนนี่มันก็ อย่างที่แบบ อย่างศรัทธาอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ความศรัทธาความเชื่อมันมี <laughs> ไอ้คนรอ
มีไปอยู่สระแก้วก็บางที 7-8 คนวันหนึ่ง
เหรอ
ว้ารอแตกบึ้มบึ้มไปเหรอ
ไม่ใช่ว่านวด
แล้วส่วนมากจะอยู่สระแก้วหรืออยู่ที่วันอะไรที่
ไปมาช่วงนี้จะอยู่สุรินทร์ส่วนมากก็ที่ผมมาเจอผมไม่ได้นั่นหลวงปู่บอกว่ามึงยังมีคู่ที่ต้องเดิน ผมถามว่าหลวงปู่ผมยังมีคู่อยู่ไหม
ไอ้ของไม่น่าเชื่อมันก็ต้องดูเดี๋ยวพี่
ในความรู้สึกของผมอ่ะ ถ้าผมยังมีคู่อยู่ผมเดินไปแล้วนะผมเข้าป่าไปแล้ว ผมยังมีคู่ที่จะต้อง คู่เวรคู่กรรมด้วยกันคู่บุญคู่บารมีก็แล้วแต่คู่เวรคู่กรรมก็แล้วแต่จะต้องมาทำด้วยกัน มันจะต้องมาเริ่มต้นใหม่ผมกลัวเสียเวลาผมก็เลยถามหลวงปู่ แต่ผมมาเจอ
ไอ้สิ่งพวกนี้ไม่เห็นมันเป็นดูมันนี่ได้นะ
ผมมาเจอผมไม่ได้ชอบนะ ผมบอกกวนตีนนี่เนี่ย จริงๆผมว่ากวนตีนไม่ชอบแต่ไม่รู้ยังไงว่าได้มาเจอกัน แต่ก่อนเขาปลงผมหัวโล้น
ด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นของอาจารย์แก้ว ที่จะทดแทนคุณหลวงปู่สวงและลุงสงวน ผู้ที่ได้มอบสิ่งของต่างๆของหลวงปู่สวงให้เป็นมรดก ก่อนที่ท่านจะสิ้นลมหายใจ จึงได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะสร้างกระท่อมให้กับหลวงปู่สวงเพื่อให้ลูกศิษย์ทั้งหลายได้มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ อีกทั้งยังจัดสร้างสถานที่เพื่อใช้ในการรักษาผู้ที่เดือดร้อนจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับกระดูกและเส้นเอ็น กระท่อมหลวงปู่สวงจะสร้างขึ้นในพื้นที่กลางหมู่บ้าน ซึ่งน้องสาวของอาจารย์แก้วได้มอบไว้ให้ที่บ้านกระดาษอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ส่วนบล็อกเหรียญที่อาจารย์สงวนเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี ตามที่หลวงปู่สวงบอกว่าอย่าทำลาย บัดนี้ อาจารย์แก้ว ได้ขออนุญาตหลวงปู่สวงเพื่อนำบล็อกเหรียญรุ่น หลวงปู่สวง500 พรรษาประจำวัดทั่วจักรวาล ออกปั๊มเหรียญอีกครั้งหนึ่งเพื่อหารายได้ในการจัดสร้างกระท่อมให้หลวงปู่สวง และสถานที่รักษาผู้ที่เดือดร้อนจากโรคภัยไข้เจ็บ รวมถึงช่วยเหลือตามสถานที่ต่างๆที่หลวงปู่สวงเคยอยู่ ถ้าท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกและเส้นเอ็น ติดต่ออาจารย์เมธและอาจารย์ดาหวันได้เลย ท่านจะทุเลาได้อย่างปาฏิหาริย์ สำหรับเหรียญหลวงปู่สวง500 พรรษาประจำวัดทั่วจักรวาล ทุกท่านสามารถร่วมบุญได้ในราคาเหรียญละ399 บาทเท่านั้น สนใจในรายละเอียดสามารถสอบถามได้ที่ อาจารย์แก้ว หมายเลขโทรศัพท์ 065 334 1929 หรือโอนเข้าบัญชี พัชรดนัยคำหนึ่งคง ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 310 036 0699 หรือที่อาจารย์หม่อง ติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 914 0382 ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ปัจจัยในการก่อสร้างกระท่อมหลวงปู่สวงในครั้งนี้ มีปัจจัยของเราศิษย์หลวงปู่สวงรวมอยู่ด้วย อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
คนที่อยู่ที่กระท่อมบ้านบก
บ้านจะบก
ก็เห็นท่านอยู่นั่นในเวลาเดียวกัน ก็เห็นท่านอยู่ แล้วก็มันจะมีอย่างแม่ผม ท่านจะปวดหัวบ่อย หลวงปู่แล้วก็ไปจับหัว ทุกวันนี้ท่านก็หายปกติ จะไม่มีไอ้ปวดหัว